ช่วงหน้าเรื่องราวน่ารู้ด้านกฎหมายกับทนายมือหนึ่งมีเรื่องราวของกฎหมายทวงหนี้มาฝากกันด้วยครับ การปล่อยเงินกู้ต่อให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วแต่การทวงหนี้แบบผิดๆอาจจะทำให้เจ้าหนี้กลายเป็นคนทุกข์แทนก็ได้นะครับเพราะกฎหมายใหม่ที่เพิ่งบังคับใช้เมื่อปลายปีที่ผ่านมาระบุชัดเจนว่าการทวงหนี้ผิดวิธีจำคุก1ปีและปรับเงินสด 100,000 บาทรอเจ้าหนี้อยู่หน้าบ้านแน่นอนติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ในเรื่องนี้ประมาณว่าครับ
เรื่องนี้ประมาณว่า
ได้ครับอาจารย์ได้ครับโอ้ยดีเลยอาจารย์วันนี้มีเรื่องเมาส์เยอะอาจารย์ เรื่องคดีอาจารย์เรื่องคดีหลายเรื่องอาจารย์ นะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันครับอาจารย์ แม่ได้อยู่แล้วอาจารย์เดี๋ยวมีของฝากมีของฝาก แม่ฝากของมาเยอะเลยอาจารย์แป๊บนึงเดี๋ยว
มีใครอยู่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอาจารย์มีคนมา
มีใครอยู่เปล่า
เฮ้ยโห ไปยังไงมายังไงวะเนี่ยมายังไงกันครับโอ้โหเยอะแยะเลย
คุณอยู่กับคุณเล็กใช่เปล่า
มาทำอะไรกัน เล็ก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 อ๋อไอ้เล็กอะนะเพื่อนผมเองก็อยู่ด้วยกันเนี่ยแต่ว่ามันหายไปหลายวันแล้วผมก็ไม่รู้มันไปไหนเหมือนกัน
ไอ้เล็กนั่นนะ มันจะหายไปไหนอ่ะก็มันหนีหนี้ไง
มันไม่อยู่ นี่ใครอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่เท่าไหร่ยังไง
พอ
ไม่รู้
นี่ผมเนี่ยแหละ
นี่
คุณอยู่กับมันใช่ไหมรักกันมากใช่ไหมใช้หนี้แทนมันเลยไหม
ใช่ใช่ กับเพื่อนรัก ว้ายจะมาใช้นี่จะบ้าหรือเปล่าคุณเฮ้ยอะไรนะคุณจะทำอะไร เดี๋ยวพอคุณโอ้ยจะโกงกันเข้ามาทำไมนี่เดี๋ยวผมแจ้งตำรวจข้อหาบุกรุกนะเข้าบ้านผมนี่ผมไม่ได้เป็นหนี้คุณนะ
แจ้งเลยดูดิเขาจะคุ้มครองเองได้เปล่า
คุ้มครองไงตำรวจไง
ตำรวจ
เดี๋ยวโทรเลย
พวกข้าทั้งนั้น
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ย งั้นล้อเล่นเฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นหนี้คุณเท่าไหร่
100,000
100,000 100,000จะบ้าเปล่าโอ้โหถ้า20 บาทในจ่ายเลยตอนเนี้ย
20 บาทจะกู้ไปทำซากอะไร
โอ้โหมันเยอะ เออว่ะเฮ้ย
ไปตามมันมาใช้หนี้ซะหรือไม่ก็ใช้แทนมันเลย
โอ้ยมันใจแทนยังไงผมไม่ได้เป็นหนี้คุณ
ไม่งั้นบ้านนี้เละ
โอ้ยจะบ้าหรือเปล่าเอางี้ใจเย็นพวกคุณนะใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก็บอกแล้วมันไม่อยู่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมหาวิธีโทรกัน
ให้เวลานะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นพวกคุณนี่มันงานกันทั้งนั้นออกไปก่อนเถอะเฮ้ยไอ้พวกนี้น่ากลัว โทรหาอาจารย์ก่อนที่พึ่งสุดท้ายแล้วอาจารย์ รับผมทีนะอาจารย์
อ้าว โอ้โห วิดีโอคอลมาเลยนะ อ้าวสวัสดีสนว่าไงสน
จับมาดีครับอาจารย์มีเรื่องใหญ่แล้ว
อะไรมีเรื่องอะไรบ้างมาเลยดีกว่า
นี่ไงข้างหลังอาจารย์ แก๊งทวงหนี้ มาทวงหนี้อะไรเหรอ ผมไม่ได้เป็นหนี้เขา เพื่อนผมมาดีอาจารย์ไปกู้ไว้เป็นแสนนู่นน่ะ แล้วหนีหายไปเลยอาจารย์แล้วก็นี่ มาทวงกับผมได้ไงอ่ะดูมาบุกมาถึงบ้านโอ้โหมีแต่ฉกรรจ์ทั้งนั้นเลยอาจารย์ผมทำไงอาจารย์
แล้วเราไปเกี่ยวอะไรเพื่อเราไปเป็นยืมไปเป็นหนี้ไปสินเขาแล้วมาทวงอะไรเราหรอเอางี้ดีกว่า หนี้ของเพื่อนเราไม่เกี่ยว นะครับไม่ใช่ลูกหนี้ร่วมไม่ใช่ผู้ค้ำประกันเราก็ไม่เกี่ยวเพราะไม่เกี่ยวเนี่ยมาทวงเราเนี่ยมันทวงผิดคนแล้ว
มีกฎหมายรองรับเหรออาจารย์
ในกฎหมายทวงหนี้เนี่ยเขามีกฎหมายใหม่นะสน
โอ้นี่ใหม่ล่าสุดเลย
พระราชบัญญัติว่าด้วยการทวงหนี้ 2558 กฎหมายเนี่ยใช้บังคับตั้งแต่วันที่3กันยายนเป็นต้นมาการทวงหนี้ห้ามทวงคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกหนี้ แล้วเรื่องนี้สนไม่ได้เป็นลูกหนี้มาทวงหนี้จากสน ไอ้เงี้ยผิดกฎหมายนะเว้ย
แล้วโทษอาจารย์
โทษจำคุก1 ปี ปรับ100,000
ติดคุก1 ปี ปรับ100,000มาทวงหนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ผมแจ้งความได้เลยใช่ไหมอาจารย์
แน่นอนเลยเดี๋ยวเรายกกันไปกลุ่มนี่เนี่ย โดนกันหมดเลยเนี่ยแล้วมาเผลอๆมาขู่เข็นอีกขู่เข็นโดนอีกหนักเข้าไปอีก
โอ้แต่เขาบอกว่าพวกเขาเป็นตำรวจอ๋อตำรวจก็ไม่ต้องกลัว <laughs> มีกฎหมายใช่ไหมอาจารย์
คือการทวงหนี้ต้องทวงธรรมดาพอสวัสดีครับคุณสนครับเป็นหนี้ผม เมื่อไหร่จะเคลียร์ผมสักทีครับเป็นหนี้มา3 ปีแล้วนะครับเขาไม่ยอมชำระหนี้ นะครับเขาไม่ยอมชำระหนี้ก็อาจจะบอกมาให้ทนายความบอกกล่าวเขาให้เขาจ่ายเขาไม่จ่ายก็เอาเรื่องไปฟ้องศาลไม่ใช่มาทวงแบบประจานเขา คนหนึ่งเป็นลูกหนี้ไปทวงอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่ลูกหนี้หรือทวงเขาแบบประเภทประจานเขาอะ ติดปักป้ายประกาศหรือว่าส่งแฟกซ์ไปที่ทำงานเขา ออกจดหมายทวงเขาแบบส่งแฟกซ์ไปอย่างเงี้ยหรือว่าส่งจดหมายไปแต่เขียนบนหัวกระดาษจดหมายบอกว่าเนี่ยเป็นนี่ เป็นการเตือนครั้งสุดท้ายต่อไปจะมีการยึดทรัพย์ไอ้พวกนี้กฎหมาย เรื่องว่าด้วยการทวงหนี้ของห้ามทำแล้วถ้าทำแบบนี้นะผิดกฎหมายมีโทษจำคุกด้วย เพราะนั้นสนบอกเลยบอกพวกเจ้าหนี้ทั้งหลายแหละที่มาทวงหนี้ บอกว่าเฮ้ยคุณทวงผิดคนนะผมไม่ได้เป็นลูกหนี้นะ คุณมีความผิดนะตามกฎหมายทวงหนี้นะครับเอากฎหมายทวงหนี้เขาดูเปิด ใน Google เลยก็ได้ search เลยพรบว่าในการทวงหนี้ ให้ search ให้เขาดูเลย นี่มีความผิดมีโทษจำคุก1 ปี ทวงผิดคน บอกเขาแค่เนี้ย
โอเคครับอาจารย์ ได้เลยครับอาจารย์ไม่ต้องกลัวนะอาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์ นั่นไงมีกฎหมายรองรับ <laughs> กล้าไม่กลัวพวกเองแล้วเว้ย
เอาไงดีวะ
ก็เอาไงก็ไปสิไปเลยไปเลยหนีไปเลยไปเลยเอาไปเลยไม่ต้องมาฝากไปเลยไม่ฝากไม่รับฝากด้วย
ฝากไว้ก่อนเถอะ ไปเว้ย
โอ้ยไปกันสักทีพวกคุณเอ้ย โอ้ยเลิกไม่ดี ลงอกไปที ไม่ปรุงไม่ไปไม่ปรุงไม่ไปแล้วนะอาจารย์ โทรหาลุงละมุดมาเล่นหมากรุกกันดีกว่า ลุง เออสิมีเรื่อง มาเลยกลับมาเลยกลับมาเลยมาหาผมเลยลุงมาเลยมาเลย
ย้ำกันอยู่เป็นประจำนะครับ เรื่องของการใช้สติในการดำเนินชีวิต เพราะหากขาดซึ่งสติยังคิดจะทำการใด โอกาสเสี่ยงที่จะเสียทรัพย์สิน หรือผิดพลาดก็มีมากขึ้นนะครับ และอย่าลืมกลับมาติดตามรับชมรายการโชเล่กันเป็นประจำนะครับ เพราะทุกเล่ห์ทุกกลโกงรู้ทันได้ในรายการโชเล่สามารถติดตามรับชมรายการโชเล่ได้ทุกวันและเวลาเดียวกันนี้ทางสถานีข่าว สปริง นิวส์ ทีวีดิจิทัลช่อง 19 คุณผู้ชมสามารถส่งหรือแนะนำเรื่องราวสารพัดเล่ผ่านทาง Facebook รายการโชเล่กันได้นะครับ หรือหากต้องการรับชมรายการย้อนหลัง สามารถรับชมได้ที่ www.springnews.co.th วันนี้ผมและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ